ส่วนอดีตข้าราชการทางการเมืองท่านนี้ครับคุณผู้ชมเกษียณไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวางมือทางการเมืองแล้วยังมีงานทำต่อครับเป็นงานที่ใฝ่ฝันเอาไว้ว่าอยากจะทำคือการทำเกษตรผสมผสานครับ
ค่ะการทำเกษตรผสมผสานของท่านสมาชิกสภาเทศบาลแห่งนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยท่านบอกว่าไม่มีหลักการอะไรเลยค่ะพื้นที่ตรงไหนว่างที่สามารถจะปลูกอะไรได้ท่านปลูกเลยค่ะแล้วก็ค่อยดูแลกันไปค่ะและสามารถที่จะเก็บกินเก็บขายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พื้นที่เล็กๆน้อยๆที่พอจะปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นหรือว่าเป็นพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นท่านปลูกหมดเลยค่ะเพราะอยากให้พื้นที่ที่มีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองประมาณหกไร่อยู่ที่เทศบาลตำบลเมืองเก่าจังหวัดปราจีนบุรีได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่าค่ะเป็นแนวความคิดของอดีตสมาชิกเทศบาลตำบลเมืองเก่าคุณพ่อโสวัฒน์ค่ะซึ่งท่านบอกว่าหลังจากที่รับใช้ประชาชนมานานหลายปีพอถึงจุดหนึ่งก็มีความรู้สึกอิ่มตัวค่ะก็เลยวางมือทางการเมืองแล้วก็หันมาปรับพื้นที่ของตัวเองทำการเกษตรแบบผสมผสานโดยมีการแบ่งพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ค่ะคุณผู้ชมคุณชนายเพื่อที่จะเลี้ยงปลาโดยเฉพาะค่ะปลาเนี่ยก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะว่าจะเลี้ยงเพื่อที่จะนำไปขายแต่เลี้ยงไว้เพื่อที่จะจับไว้บริโภคภายในครัวเรือนและถ้าหากมีพรรคพวกมาเยี่ยมเยือนก็จะได้จับปลาเอามาทำอาหารแล้วก็ให้กลับไปเป็นของฝากอีกด้วยค่ะส่วนพืชผลก็มีหลากหลายค่ะคุณชนนัย
ครับ ครับมีพืชผักสวนครัวไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆนะครับบางส่วนออกผลผลิตเก็บกินเก็บขายได้แล้วบางส่วนก็ยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆในการดูแลให้ออกดอกออกผลกันนะครับส่วนใหญ่พืชผลที่ปลูกได้แล้วก็เก็บได้คุณผู้ชมก็จะขายเอาไว้ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เอาไว้กินในบ้านด้วยส่วนหนึ่งส่วนปลาอย่างที่บอกไม่ได้ขายไปแต่ว่าเอาไว้แจกคนอื่นๆหรือว่าญาติๆที่มาส่วนไม้ยืนต้นที่ปลูกเอาไว้คุณผู้ชมอย่างสวนอินทผลัมปลูกมาสองปีแล้วเริ่มให้ผลผลิตได้และก็มีสวนทุเรียนด้วยแต่ว่าทุเรียนเนี่ยยังต้องศึกษาวิธีการดูแลอีกเยอะทีเดียวกว่าจะออกดอกออกผลได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังคิดว่าพื้นที่ที่ยังมีจุดที่ว่างอยู่ก็จะค่อยๆหาพืชผักอื่นๆที่เหมาะสมไม้ผลอื่นๆที่เหมาะสมมาปลูกลงต่อไปครับ
คิดว่าจะมาถูกทางหรือเปล่าก็เห็นมันโตใบมันเขียวมันงามขึ้นมานะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั้งหลาย ที่มีที่ว่างอย่าปล่อยพื้นที่ให้มันว่างเปล่า ก็ทำเกษตรพอเพียงตอนนี้ผมกำลังจะปลูกนะครับบัวกำลังปลูกพริก ปลูกมะเขือ จะปลูกแตงจะปลูกบวบหอมบวบ บวบเหลี่ยมบวบงูตอนนี้ คือวางแผนไว้ ตรงไหนก็อย่าให้ว่างเลยนะครับแม้แต่ว่าเลาะถนนหนทางที่เข้ารั้วเข้าสวนเราก็จะทำให้นะครับ ทำให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมา
สำหรับพ่อโสวัตในช่วงที่ผ่านมานอกจากจะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่าแล้วก็มีอาชีพค้าขายไปด้วยก็ไม่ได้มีความชำนิชำนาญในการเพาะปลูกหรือว่าการทำการเกษตรเลยค่ะแต่เพราะว่าอาศัยการเรียนรู้แล้วก็ทดลองไปด้วยก็ทำให้ประสบผลสำเร็จค่ะและปัจจุบันนะคุณชนนัย
ครับ
มันมีช่องทางหลากหลายในการที่จะหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชโดยเฉพาะ YouTube เดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีความสามารถในการปลูกพืชมาก่อนเลยพอมีโอกาสได้เรียนรู้ก็สามารถที่จะปลูกพืชเก็บกินเก็บขายได้ในช่วงบั้นปลายของชีวิตได้แบบนี้ค่ะ
ครับผมเนี่ยครับเป็นตัวอย่างที่ทุกทิศทั่วไทยนำมาให้คุณผู้ชมดูเสมอเลยว่าหลายคนที่หันมาเริ่มทำสวนผสมผสานหลังจากเกษียณไม่ได้เป็นเกษตรกรหรือว่าชาวสวนมาโดยตรงแต่มาศึกษาเอาทีหลังจากสื่อโซเชียลต่างๆที่เขาก็สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกันครับ